ว่าแล้วเอ็ด โอ้ย
ขาดยังครับ
สิจูบได้บ่น้อยสิจูบหอยได้บ่นี่ก็เผ็ดแท้ว่าแล้ววะ
ไม่ได้ก็เลี้ยวครับ
ไปเอาได้ที่ตัวแดด จูบบ่ได้ก็เลี้ยวดิแม่โอ้ย เฮ็ดหยังกินนี่เชฟมานี่
อ่อมหอยครับพ่อนะ
โอ้เด็กหอยมาแต่ไส
ผมไปเที่ยวพัทยามาครับได้หอยมาครับ
พัทยายังก็มีหอยแบบนี้
หอยไหลอย่างนี้ครับพัทยา
โอ้ย โอ้ไม่ได้กินโดนเลยไหมเป็นแต่แซ่บอยู่
ครับ ครับ
คนไหนบ่นี่
ได้ครับ
โอ้มันบ่ข้าวบ่
บ่ข้าวครับ
บ่เป็นไก่นะ
ข้าวอยู่ครับข้าวเดียวเบิดครับ
ข้าวเดียวเบิด
ครับผม
เชฟมาแต่ไหนกันนี่
มาจากบึงกาฬครับ
บึงกาฬโอ้หลายทุกสารทิศเลยเนาะเฮาเนาะ
ครับผม ครับ
นี่ละยังน้ำก็แดงปาด
น้ำพริกครับ
น้ำพริก
ครับผม
มันติดน้ำโขง
แมนครับ
บึงกาฬติดน้ำโขง
แมนครับ
น้ำก็เลยหลาย
ครับผม
แกงหอยยังคือใส่น้ำหลายคักแท้
น้ำมันเป็นอจอดีแล้วครับเดี๋ยวมันก็
โอ้จอโอ้จอจังไหนเพิ่นว่า
น้ำหอยออกอยู่แล้วน้ำหอยออกครับ
น้ำหอยแม่เต็มมากลากอยู่เมียเพิ่นโบราณเพิ่นว่านี่แกงเห็ด ยายเผ็ด
ครับ
แกงหอยยายเผ็ดแกงเห็ดยายเข้มเนี่ยเพิ่นว่า
ครับผม
มันสิบ่เผ็ดบ่น้ำก็แดงครึ่งแท้
บ่เผ็ดแล้วครับ
แกงหอยยายเผ็ดแกงเห็ดยายเข้มแม่นผู้เฒ่าเพิ่นพามาเนาะท่านได้ใส่หยังไปนี่
นั่งอยู่ครับ
ว่าแล้วน้ำไหล
น้ำอย่างไรครับ
บ้านติดเลยน้ำโขงเนาะ
บ้านติดน้ำโขงครับ
ปรุงใส่ปลาร้าบ่เฮา
ใส่ปลาร้าครับแกงหอย
แกงหอยง่ายๆธรรมดาธรรมดาเฮาเนาะ
ครับ แกงบ้านๆครับ
ใส่แต่ปลาร้าใส่หยังอีก
ใส่นี่แหละครับเนี่ยมันแซ่บครับนี่ครับ
อย่างเนี่ยมันแซ่บ
ผงนัวครับ
ผงนัว
ครับผม
โอ้อย่าใส่หลายเด้อเที่ยวกินแต่น้ำเบิดมือเว้นๆอยู่นี่ <laughs> โอ้น้ำเป็นแต่เผ็ดแต่ว่าที่บ่ผิดตำราบ่ล่ะเฮา
บ่ผิดหรอกครับ
แกงหอยเพิ่นว่าห้ามเผ็ดเด้ โอ้ฝนตกช่วงนี้บึงกาฬคือสิน้ำเต็มโขงเนาะ
แมนครับ
ปลาหลายบ่
หลายเรื่องครับป่า
ปลาน้ำโขงบ่
ครับ
โอ้ มันมีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างแน่บึงกาฬ
ก็ไอ หินสามวาฬครับ
หินสามวาฬ
แล้วก็ถ้ำนาคาครับ
ถ้ำนาคาเคย
ครับผมน้ำตกเจ็ดสีครับ
อยากไปอยู่แต่มันไกลพูดไหม
บึงกาฬครับ ครับ
<laughs> มันไกลไปเลยก็ที่ไกลไกลบ่วะมีสนามบินไปมีสนามบินไป
ไกลแล้ว เพิ่นกำลังเฮ็ดครับยังบ่เสร็จครับ
บ่ โอ้ที่เจริญอยู่
ครับ
เขาเจ้าเฮ็ดไอ้เฮ็ดสะพานข้ามน้ำบ่แม่นบ่
ใกล้สิเสร็จแล้วครับ
โอ้ยเป็นแต่ไปเที่ยวอยู่เลยเนาะ
ครับ
โอ้น้ำไหลคักๆวะ น้ำขึ้นไหลคักๆวะ ผิดบ่แม่นผิดสูตรบ่เนาะ
ผิดสูตรยันผิดสูตรอยู่ครับพ่อนะ
<laughs> เอ้ย ใส่ข้าวเบียร์เรียบร้อย
ใส่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้น้ำข้นอัวๆอยู่เป็นตาแซ่บอยู่ดอกคิดอยากจะโดนแล้วนี่แกงหอยนี่หายากเด้น้ำคลองน้ำหยังซุมื้อนี่ดับเลยเด้
แต่ว่าอยู่พัทยาหลายเด้อครับ
โอ้ยมันบ่แม่นกันเรียงกัน
บ่ครับ
เว้ย
คนละหอยบ่ครับ
เว้ย ไปหาว่าตัวนี้ตัวแดนเนาะ พัทยามันหลายเพราะว่ามันมีทะเล
ครับ ครับผม
ครับมีทะเลมันก็ธรรมดาล่ะ ซิมแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ชิมลงเลยครับ
เพิ่นให้แกงโดนบ่หอยนี่แกงไม่เบียวเนาะ
ครับผม
อันไหนก็
ชิมบ่ครับ
ซิมเอามาตักมาจักหน่อย
ครับ
ฮ้อนบ่เลยนี่
ห่อนอยู่ครับ
ว่าแล้วเอ็ด โอ้ย
ขาดยังครับ
สิจูบได้บ่น้อยสิจูบหอยได้บ่นี่ก็เผ็ดแท้ว่าแล้ววะ
อยู่บ่ได้ก็เลี้ยวครับ
ไปเอาได้ที่ตัวแดด จูบบ่ได้ก็เลี้ยวดิแม่โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บแล้วล่ะแต่ว่าเผ็ดหน่อยนึง
ครับ ครับ
เดี๋ยวถ้าใส่ผักบ่
หาใส่ผักครับ
เอามีผักอย่างแน่มื้อนี้
นี่ผักไอ้ยังล่ะผักซี่ครับ
มันบ่ถึงปลาร้าไหม
เมียน
มันบ่โดงนะเอาจักน้อยเออพอถ้าใส่ผักเข้าพี่น้องบัดนี้
ครับ
ใส่ผักไปนี่ก็โอ้ยน้ำข้นดีวะเนาะ
ครับ
เอามาตัวเสียเพิ่นบ่ให้แกงโดนหอยนี่
ผมขั้นตอนสุดท้ายครับ
ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักเนาะ
ครับผมให้ผักครับ
มีใบผักอีตู
ผักตูผักชีครับ
ผักชีหยังวะใส่ผักชีแล้วก็ใส่ต้นหอมอุ้ยสุดยอดผักนี่ล่ะเอามาคนๆๆเฮาบัดนี้เที่ยงแล้วเด้หิวคักแล้วนี่
ผักชีลาวครับ ครับ
โอ้พอดีกับน้ำมันละ
ครับ
มาผักไงพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวเบียร์หน่อยพุ่นว่านี่วะ
กระเบือน้อย
เนาะบ่เป็นหยังดอกมันบ่ทันแล้ว แซ่บคือเก่าล่ะ เด้ตักมาให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยดูอีเป็นไงเป็นตาแซ่บบ่ โอ้ผักไหมคือใส่
เดี๋ยวครับ
<laughs> ตะไคร้ก็ว่าตัดได้เลยนี่ตะไคร้ก็ได้อุ้ยตะไคร้แม่
บ่มีหอยครับ ลูกทุ่งครับลูกทุ่ง
ลูกทุ่งคักโพดไปเอาบัดนี้หาจานมาตักตัว
ครับ ผม ครับ
เอาตักมาเถอะบัดนี้
ครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ
ได้เวลาพร้อมเสิร์ฟแล้วสิเสิร์ฟแล้วนี่อุ้ยสุดยอดเลยวะ โอ้หอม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 กินผักซี่เนาะ
ครับ
ไม่พี่ตักได้หัวตะไคร้ได้กันเลยโอ้ยจะตักหอยได้แล้วเว้ย
ครับครับ มา
โอ้ยเอาจะเอาพ่อโอ้ยจะตักหลายๆพอแล้ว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 หลายพอเอาน้ำมาน้ำมาน้ำมานี่ โอ้ย หอนๆเนาะ
ครับ
สุดยอดเลย
จูบได้บ่ล่ะครับ
สิจูบได้วะ
หอยอันนี้มันขายที่หอยนั่นบ่ครับนี่จูบไปไปนี่
โอ้ย อุ้ยเอาละเอาละเอาละ
ครับ
ไปพี่น้องไปเอ้ยพี่น้องกินข้าวนะ
มาด้วยครับพี่น้องกินข้าวครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ
เออว่าเป็นบัวไล่มาเสียงเลย บ้านใกล้กันกับบัวไล่มาดิ
บัวไรเลยครับ
บัวไล่ที่เราเห็นต้องกินดิบัวไล่ประเทศลาวแหม
ไก่กันด้วยครับ
ไกลกันเยอะไปเอาพี่น้องกินข้าวกันมาดิ ไปเอา